สวัสดีครับ มาพบกับ Trading with Top Trader นะครับ กับการแบ่งปันการเทรดฟรี Forex Go นะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ เราก็จะมาพบกันกับบทวิเคราะห์ทองคำแล้วก็ค่าเงินนะครับ ส่วนวันพฤหัสบดีเราก็จะมาพบกันกับเทคนิคกราฟ แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับการเทรด ในสัปดาห์นี้เป็นเทคนิคกราฟนะครับ ก็จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับการเทรดด้วย BreakOut Re Test นะครับ ซึ่งการเทรดด้วย BreakOut เนี่ยหลายคนก็อาจจะเคยได้ยินนะครับว่า ราคา BreakOut นะครับ Breakout แนวต้าน Breakout แนวรับนะครับ แล้วก็มีจุดที่สังเกตยังไงเวลาที่เราจะเข้าไปเทรดนะครับ ที่จะทำให้เราได้กำไรนะครับ เราจะเข้าไปแล้วอาจจะไม่โดนหลอกนะครับ มีจุดสังเกตนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาแบ่งปันเทคนิคให้กับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับ คือเทคนิคที่เราจะเข้าไปเทรดเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับ BreakOut Re Test เนี่ย มันมีจุดที่น่าสังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ back test นะครับ ซึ่งสิ่งที่ผม back test เนี่ย ผมอาจจะรู้นะครับ ผมอาจจะอ่านกราฟมาแล้ว แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนทราบไม่ใช่การที่เรารู้อนาคตนะครับ แต่เป็นสิ่งที่เราจะมีจุดสังเกตว่าเราจะสังเกตตรงไหนได้บ้าง เวลาที่เราจะเทรดด้วย BreakOut แล้วก็ Re Test นะครับ ตอนนี้นะครับราคาเนี่ยก็ได้มีการปรับตัวขึ้นนะครับ ผมจะใช้ time frame 4 ชั่วโมงนะครับในการเข้าเทรดนะครับ ก็ ราคาได้มีการสร้างแนวรับนะครับ แนวรับก็คือโซนที่เป็น low นะครับ low ของราคานะครับ พอมีการ break out นะครับ พอมีการปรับตัวลงมานะครับ ทดสอบที่บริเวณโซน low ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นแนวรับนะครับ พอหลุดลงมาปุ๊บนะครับ นั่นหมายความว่าราคา break out เรียบร้อยนะครับ break out low เดิมนะครับ break out low เดิมลงมาได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมารอดูนะครับ ทีนี้ราคาเนี่ยมีการ break out แล้วก็ retrace นะครับ การปรับตัวขึ้นมาทดสอบที่จุดเดิมที่เคย break out ลงมาตรงนี้นะครับ จะเรียกว่าเป็นการ retest นะครับ retest ทีนี้ในรอบนี้มีการ retest เนี่ยจะมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นบริเวณโซนที่มาทดสอบนะครับ เราก็จะรอดูนะครับ ปรากฏว่าราคา break out แล้วขึ้นมาทดสอบแล้วไม่สามารถที่จะยืนเหนือได้นะครับ ทีนี้ราคาก็ปรับตัวลงมานะครับ พอปรับตัวลงมารอบนี้เห็นไหมครับว่าโซนที่ break out เนี่ยนะครับจะมีปฏิกิริยากับราคานะ พอราคามาทดสอบอีกรอบนึงเนี่ยก็จะมีการพักตัวบ้างการกลับตัวบ้างนะครับ หรือไม่ก็จะ break out ผ่านขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาดูน้ำหนักนะครับ ว่าน้ำหนักตรงนี้คือรอบแรกตรงนี้ไม่สามารถที่จะ break out ขึ้นไปต่อได้นะครับ ราคาก็กลับตัวลงมานะครับ ทีนี้ราคาก็ปรับตัววิ่งไปอีกนะครับ พอราคาปรับตัวขึ้นมาอีกรอบหนึ่งปรากฏว่าราคามีการ break out โซนที่ เคยทดสอบนะครับ คือก่อนหน้านี้เป็นแนวรับใช่ไหมครับ พอขึ้นมาทดสอบ break out ลงมาได้แล้วกลับขึ้นไปเป็นแนวต้านนะครับ เป็นแนวต้านทีนี้กลับตัวลงมานะครับ เราก็จะเห็นแนวต้านเขาได้สร้างแนวต้านนะครับ เป็น 2 จุด จุดแรกแล้วก็จุดที่ 2 โซนนี้นะครับ พอย่อตัวลงมารอบนี้จุดสังเกตก็คือว่าราคาปรับตัวขึ้นไป break out นะครับ break out โซนทั้ง 2 โซนนี้ขึ้นไปได้ แล้วก็ปิดอยู่เหนือนะครับ จุดที่สังเกตก็คือราคาไม่มีการทำ low ต่ำกว่าเดิมนะครับ ราคามีการสร้าง low ที่ยกตัวขึ้นนะครับ นี่คือ low นะครับ แล้วก็ low ที่ยกตัวขึ้นนะครับ แล้วจุดนี้คือ high ก่อนหน้านี้นะครับ พอ break out ขึ้นไปได้ นั่นหมายความว่าราคามีแนวโน้มที่จะ ย่อตัวลงมาก็คือ break out แล้วก็ retrace ลงมานะครับ รอดูราคาต่อไปนะครับ พอราคาย่อตัวลงมารอบนี้นะครับ ราคาลงมาต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่าตรงนี้นะครับที่เคยเป็นแนวรับ 2 โซนนี้นะครับ คือ pattern แรกตรงนี้ผมอยากจะให้จดจำว่า ในลักษณะที่เป็นการเป็นแนวต้าน 2 จุดแบบนี้ แล้วก็มี low ที่ยกตัวขึ้นนะครับ พอราคาปรับตัวลงมาต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่า โซนแนวรับ เหมือนลักษณะจะกลายเป็นลักษณะจะเป็นการ break out แบบหลอกนะครับ แต่ว่าเป็นการหลอกเพื่อที่จะขึ้นต่อนะครับ หลังจากนั้นราคาก็ปรับตัวนะครับ พักตัวบริเวณโซนนี้ ปรากฏว่าราคาปรับตัวขึ้นไปต่อได้นะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถยืนเหนือได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ แนวต้านที่มีนัยสำคัญก็คือ high เดิมก่อนหน้านี้ ถ้าราคาทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ เราจะรอย่อตัวลงมาตรงนี้แล้วก็เข้าซื้อนะครับ ทีนี้นะครับเราก็รอดูต่อไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะเข้า buy โซนนี้นะครับ ราคาขึ้นไปไกลแล้วนะครับ เราจะยังไม่มั่นใจอาจจะรอดูก่อนนะครับ คือที่สำคัญคือเทรดเดอร์ต้องเป็นคนที่รอให้ได้ก่อนนะครับ พอราคา พักตัวนะครับ โอเค ราคาทีนี้ราคาปรับตัวขึ้นไปสูงนะครับ สูงกว่าแล้วนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับ เราอาจจะวางแผนในการเข้าซื้อนะครับ เข้าซื้อเราก็จะเข้าไปในจุดที่มีการปรับตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ stop loss ของเราวางไว้ที่ low ต่ำกว่า low ที่พักตัวตรงนี้นะครับ เป้าหมายนะครับ แน่นอนว่าเป้าหมายของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 2 เท่านะครับ ผมจะวางไว้ที่ประมาณโซน high เดิมก่อนหน้านี้นะครับ โอเคนะครับ ราคาก็เป็นไปตามเป้าหมายนะครับ คือที่สำคัญเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเสี่ยงแน่นอนว่า payoff ratio ของเราก็ต้องอยู่ที่2ต่อ1ขึ้นไปนะครับ ในรอบนี้เราถือว่าเราประสบความสำเร็จในการเข้าเทรดนะครับ ทีนี้นะครับ โซนแนวรับโซนนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นโซนแนวรับที่ใช้ได้ในอนาคตนะครับ ที่ใช้ได้เราก็รอดูว่าถ้าราคาปรับตัวลงมาอีกรอบนึงก็จะมีโอกาสกลับตัวบริเวณโซนนี้ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าในช่วงที่ราคาปรับตัวขึ้นนะครับเมื่อมีการ breakout โซนแนวต้านตรงด้านบนตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ ก็แน่นอนว่าจะต้องมีการ retest นะครับลงมาทดสอบนะครับ เราก็จะวางแผนในการ จังหวะเข้าซื้อนะครับ ซึ่งก็ลงมาทดสอบนะครับ ทีนี้โซนตรงนี้ด้านบนตรงนี้มีแนวต้าน 2 จุดนะครับ แล้วก็ 3 จุดตรงนี้ด้วย พอ breakout ขึ้นไปได้นะครับ โซนนี้ก็ต้องเป็นโซนแนวรับที่ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดี นะครับทำให้ราคาปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับ พอราคาปรับตัววิ่งขึ้นไปนะครับ ปรากฏว่าในรอบนี้นะครับ ราคาได้มีการปรับตัวลงมาหลุดต่ำกว่า high เดิมก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือลักษณะของการ breakout ปุ๊บนะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมารอบแรกตรงนี้กลับตัวขึ้นไปได้อยู่นะครับ พอรอบที่ 2 กลับตัวลงมาปิดต่ำกว่านะครับ ปิดต่ำกว่าแนวรับโซนที่เคย breakout ขึ้นไปได้นะครับ แบบนี้จะเรียกว่าเป็นการ false break นะครับ เบรกหลอกนั่นเองนะครับ พอปรับตัวขึ้นไปอีกรอบนึงนะครับ มีสัญญาณกลับตัวโซนนี้ เราสามารถที่จะวางแผนในการเข้า sell บริเวณที่หลุดลงมาตรงนี้ได้นะครับ เราจะไม่เข้าซื้อนะครับ เพราะว่าราคาหลุดแนวรับโซนที่เคย breakout ลงไปได้ขึ้นไปได้นะครับ พอหลุดลงมานะครับ ก็จะกลายเป็นว่ามีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงต่อนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ ราคาก็ปรับตัวไปเรื่อยๆนะครับ พอราคาปรับตัวลงมาแบบนี้ให้เราสังเกตพฤติกรรมราคาย้อนหลังของราคานะครับ จะสังเกตว่าราคาทำ high ที่ต่ำลงถูกไหมครับ จากนั้นราคาก็ทำ low ที่ต่ำลงนะครับ high ตรงนี้จะเรียกว่า high นะครับ ตรงนี้ high นะครับ ตรงนี้จะเรียกว่า lower high lower high นะครับ ตรงนี้ low นะครับ lower low นะครับ นั่นหมายความว่าราคาอยู่ในกรอบแนวโน้มขาลงถูกไหมครับ พอราคาปรับตัวลงมาเรื่อยๆนะครับ ลงมาทดสอบให้เราสังเกตนะครับ แนวรับที่เคยเป็นแนวรับก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมเคยพูดถึงตรงนี้นะครับ 2 จุด 3 จุด แล้วก็ นะครับ ลงมาทดสอบตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นในโซนนี้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้นะครับจุดสังเกตนะครับก็คือพอราคาปรับตัวขึ้นในรอบนี้ แน่นอนว่าเราเห็นจุดกลับตัวบริเวณโซนแนวรับที่เราวางแผนไว้ตอนแรกนะครับ พอราคาปรับตัวหลุดออกจากกรอบนะครับ คือให้เราสังเกตง่ายๆเลยว่าเวลาที่ราคาจะปรับเปลี่ยนเป็นกรอบแนวโน้มจากขาลงเป็นขาขึ้นนะครับ เราก็จะดูว่าถ้าราคาสามารถยืนเหนือโซน lower low ตรงนี้ได้นะครับ ปรับตัวขึ้นไปเหนือได้ แล้วก็มีการ break out จากกรอบ trend line ตรงนี้ขึ้นไปได้ มักจะมีปฏิกิริยาคือจะมี 1 มีการพักตัว แล้วก็กลับตัวลง มีการพักตัวบริเวณโซนนี้แล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือราคาเลือกที่จะปรับตัวขึ้นนะครับ ปรับตัวขึ้นมาทดสอบที่บริเวณ low ถัดไปนะครับ low ที่เคยเป็นแนวรับก่อนหน้านี้นะครับ พอเป็นแนวต้านนะครับ รอบแรกเนี่ยมีการหลุด breakout ลงมานะครับ retest ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งโซนที่เคยเป็นแนวรับตอนนี้เป็นแนวต้าน 2 จุดนะครับ แนวต้านตรงนี้มีนัยสำคัญ 2 จุดขึ้นไปเนี่ยมีความแข็งแรงมากนะครับ พอขึ้นไปทดสอบอีกรอบหนึ่งก็มีโอกาสที่จะกลับตัวนะครับ กลับตัวลงในโซนนี้นะครับ เราก็จะรอดูราคาไปก่อนนะครับ พอราคาปรับตัวขึ้นไปทดสอบแล้วก็จะมีการปรับตัวลงมานะครับ พอปรับตัวลงมาในรอบนี้นะครับ หนึ่งก็คือราคาจะย่อตัวลงมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็พักตัวนะครับ รอที่จะว่าจะ test แล้วก็ผ่านไปได้ไหมนะครับ เพราะตรงนี้เป็นโซนแนวต้าน ถ้าเกิดว่าผ่านไปได้จะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ จากนั้นนะครับราคามีการปรับตัวขึ้นนะครับ โดยที่ ปิดนะครับ ปิดอยู่เหนือโซนแนวต้านตรงนี้ได้นะครับ เราก็จะวางแผนนะครับว่าเราจะเข้า buy ตรงนี้นะครับ รอราคาลงมา retest ก่อนนะครับราคา breakout ขึ้นไปได้เห็นไหมครับว่าราคาขึ้นไปทดสอบ แนวต้านถัดไปที่เราจะมองก็คือจุดสูงสุดของราคานั่นเองนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นแนวต้านถัดไปนะครับ คือเราก็จะรอเข้าซื้อบริเวณโซนที่ breakout นะครับ ราคาก็ขึ้นไปทดสอบแนวต้าน หลังจากนั้นก็มีการ ทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับ พอราคาลงมาทดสอบที่บริเวณโซนที่เคย breakout ตรงนี้นะครับ คือก่อนหน้านี้เราอาจจะเห็นมีการ breakout มีการพักตัวเล็กๆน้อยๆแล้วก็ปรับตัวขึ้น คือเราสามารถที่จะวางแผนโซนนี้ได้เหมือนกัน วางแผนเข้าซื้อนะครับ แต่ถ้าใครที่วางแผนไม่ทัน ก็อาจจะรอลงมาทดสอบอีกรอบหนึ่งก่อน แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ มีสัญญาณกลับตัวนะครับ เป็นแท่งเทียนกลับตัวด้วยนะครับ เมื่อลงมาทดสอบแล้วมีแท่งเทียนกลับตัวตรงนี้เราสามารถที่จะเข้าซื้อตรงนี้ได้นะครับ ตำแหน่งที่ซื้อเราก็คือปีเป็นแท่งเทียนกลับตัวปุ๊บ แล้วก็เข้าซื้อ แล้วจุด stop loss ของเราเราจะวางไว้ เราจะไม่วางไว้ที่บริเวณพอดีกับไส้เทียนด้านล่างนะครับ เราจะวางไว้ต่ำกว่านั้นอีกเล็กน้อยเผื่อราคาลงมาแล้วก็เผื่อค่า spread ด้วยนะครับ แล้วก็เป้าหมายถัดไป เป้าหมายแรกจะอยู่ที่ high เดิมนะครับ ถ้าเราวางไว้ที่ high เดิมนะครับ ผลตอบแทนเราจะอยู่ที่ 1.26 ซึ่งมันจะไม่คุ้มนะครับ เราอาจจะวางไว้เผื่อไปอีกนะครับ ผมจะวางไว้ที่บริเวณโซน high เดิมก่อนหน้านี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 2.94 นะครับ ซึ่งเป็นผลตอบแทน แน่นอนว่าโซนแนวต้านแรกก็จะคือโซนนี้นะครับ เราอาจจะนะครับ ตรงนี้อาจจะทำให้ราคาพักตัวหรือกลับตัวลงมาอีกได้นะครับ หลังจากนั้นราคาก็ขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ เดิมนะครับ high เดิม ก็ลงมาทดสอบอีกรอบนึงนะครับ ในรอบนี้คือ ราคาลงมานะครับ ในฝั่งที่เราเข้าซื้อก็คือติดลบนะครับ มีสัญญาณกลับตัวอีกนะครับ อีกรอบหนึ่งเป็นแท่งเทียนกลับตัว เราสามารถที่จะวางแผนในการเข้าซื้อจุดนี้ได้นะครับ stop loss ของเราก็วางไว้ที่ต่ำกว่า low เดิมอีกนะครับ เป้าหมายของเราก็อยู่ที่ ถัดไปนะครับ high เดิมก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นแนวต้านนะครับ โอเคนะครับ ก็ราคานะครับได้มีการ breakout อีกรอบหนึ่งนะครับ breakout โซนแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ เราก็จะรอ retest ก็คือตอนนี้สังเกตง่ายๆเลยนะครับว่าราคาไม่ทำ low ต่ำกว่าเดิม แถมมีการยก low ขึ้นนะครับ แล้วก็ทำ high แถมทำ high ที่สูงขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็โซนที่ breakout ล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นโซนในการเข้าซื้อได้เหมือนกันนะครับ พอลงมาทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ เราสามารถที่จะวางแผนในการเข้าซื้อจุดนี้ได้ มีแท่งเทียนกลับตัวนะครับ ตรงนี้วางแผนเป้าหมายของเราก็คืออยู่ที่1ต่อ2นะครับ Payout ratio ของเราอยู่ที่ 2 เท่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ เราก็ได้กำไรนะ ก็คือที่ผมอยากจะให้สังเกตก็คือ ผมอยากจะให้สังเกตจุดที่ผมได้พูดไปเนาะแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับ ที่เมื่อมีการปรับตัวขึ้นมาทดสอบโซนนี้นะครับ breakout ได้เนี่ยก็จะเป็นโซนที่สำคัญนะครับ รอแท่งเทียนกลับตัวนะครับ เป้าหมายของเราก็จะอยู่ที่ 2 เท่านะครับ ผลตอบแทนนะครับ คือหลังจากนั้นราคาก็ปรับตัวขึ้นนะครับ เมื่อราคาปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะรอดูพฤติกรรมของราคา เพราะว่าในรอบนี้อยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับ จุดที่น่าสังเกตนะครับ เวลาที่ราคาพักตัวในช่วงที่ขาขึ้นเนี่ย เราจะสังเกต high ที่เคยสร้างไว้นะครับ พอราคาปรับตัวขึ้นไปนะครับ เนี่ยนะครับ มักจะเป็นแบบว่าราคา breakout ขึ้นไปได้แล้วนะครับ แล้วก็ปรับตัวลงมา คือ retest ลงมา แต่ว่าเราจะวางแผนเข้า buy ตรงนี้นะครับ แต่ราคาหลุด โซนแนวรับที่เคย breakout ขึ้นไปได้นะครับ ปรับตัวลงมานะครับ คือ pattern นี้ผมอยากจะให้จดจำว่าลักษณะแบบนี้มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะปรับตัวลงต่อก็ได้นะครับ แต่ถ้าราคาพักตัวบริเวณโซนนี้ไม่ทำ low ต่ำกว่า low เดิมก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเคยทำไว้ตรงฐานตรงนี้ ถ้าไม่หลุดตรงนี้ก็ยังสามารถปรับตัวขึ้นได้นะครับ เรามารอดูกันนะครับ ถ้าไม่หลุดนะครับ ในรอบนี้คือราคาปรับตัวขึ้นไปเหนือแนวต้านเดิมได้นะครับ ทีนี้เราถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นไปอีกทำ new high ต่อถ้าสูงกว่า high เดิม เราก็จะรอราคาย่อตัวลงมาทดสอบนะครับ retest ตรงที่มีการ breakout high เดิมตรงนี้ได้ก็จะเข้า buy นะครับ แต่ถ้าราคาไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ เราก็จะรอดูนะครับ ราคาลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ลงมาอีกรอบหนึ่งในรอบนี้คือเป็นการ false break นะครับ คือ break out ตรงนี้ขึ้นไปหลอก 2 ครั้งนะครับ ทีนี้เราก็รอดูว่าถ้ารอบนี้ นะครับ ถ้าขึ้นไปสูงกว่าที่ break out ตรงนี้ได้ก็จะเข้า buy นะครับ แต่ถ้าหลุดนะครับ หลุดกรอบด้านล่างตรงนี้ลงมาได้ แล้วก็ break out แล้วก็ retest ตรงนี้แล้วก็จะเข้า sell นะครับ ตอนนี้คือราคาเนี่ยอยู่ในช่วงพักตัวนะครับ โอเค ตอนนี้ราคานะครับได้มีการ breakout ขึ้นไปได้เรียบร้อยนะครับ แต่สังเกตว่า breakout ขึ้นไปโซนนี้แสดงว่า แนวต้านตรงนี้นะครับโดนทดสอบหลายครั้งแล้วก็ในรอบนี้ breakout ขึ้นไปได้ แล้วก็จะวางแผนในการเข้าซื้อนะครับ ส่วนที่เราเข้าซื้อจะเข้าซื้อตรงที่เบรกนะครับ แล้วก็ stop loss วางไว้ที่ต่ำกว่า low นี้เล็กน้อยนะครับ เป้าหมายของเราก็อยู่ที่ 2 เท่านั่นเองนะครับ 2 เท่าเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นไปตามเป้าหมายของเรานะครับ ก็คือเล่นด้วย breakout นะครับ ก็ต้องรู้ว่าจุดไหนที่เป็นจุดที่สำคัญนะครับ คือที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกเลย ถ้าใครที่จับ pattern ได้นะครับ ก็คือ 1 นะครับ ผมทบทวนให้นะครับ ก็คือหลังจากที่ราคาได้สร้าง low นะครับ หลุด low ลงมานะครับ ก็คือ breakout low เดิมลงมาได้นะครับ จากนั้น retest ขึ้นไปทดสอบที่จุดเดิม มีการลงมาอีกนะครับ มีการ ย่อตัวลงมา ในรอบนี้ไม่มีการทำ low ที่ต่ำกว่าเดิม แถมมีการปรับตัวขึ้น breakout zone ดังกล่าวนะครับ นั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับ เราก็วางแผนในการเข้าซื้อนะครับ จุดที่เข้าซื้ออาจจะเข้าซื้อจุดนี้จุดแรกนะครับ แล้วก็ถ้า breakout high เดิมตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ เราก็จะเข้าซื้อจุดนี้ แล้วก็ stop loss เนี่ยเราวางไว้ที่จุด low ต่ำสุดนะครับ นี่คือ pattern แรกเนาะ pattern แรก pattern ที่2นะครับ pattern ที่ 2 ตรงนี้ก็ลักษณะก็คล้ายๆกันนะครับ คือ pattern แรกเนี่ย นะครับ เป็นจุดที่สังเกตก็คือว่าราคาหลุด low นะครับ หลุดแนวรับตรงนี้ลงมาได้ เหมือนกับว่าหลอกว่าจะลงต่อนะครับ แต่ว่ากลับขึ้น หลายคนคงอาจจะเข้าหลุดตรงนี้แล้วก็เข้า sell ราคาก็ขึ้นต่อนะครับ นี่คือเป็นจุดที่สังเกตก็คือหลุดตรงนี้ แต่ว่าราคาพยายามปรับตัวขึ้นมาปิดเหนือนะครับ แล้วก็เล่นในฝั่งซื้อได้นะครับ ส่วน pattern ที่ 2 ตรงนี้ราคาไม่มีการทำ low นะครับ ไม่มีการทำ low ที่ต่ำกว่านะครับ มีการปรับตัวขึ้นมาทดสอบที่บริเวณแนวต้านโซนนี้นะครับ มีการ breakout โซนกรอบ trend line แล้วก็ทำราคานะครับสูงกว่า low เดิมก่อนนี้นะหน้านี้ขึ้นไปได้นะครับ ขึ้นไปทดสอบที่โซนแนวต้านถัดไป แล้วพักตัวแล้ว breakout ขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ รอย่อตัวลงมาแล้วก็รอสัญญาณกลับตัวบริเวณโซนนี้แล้วก็เข้าซื้อนะครับ พอราคาเข้าซื้อได้เนี่ยนะครับ high เดิมก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นแนวต้านนะครับ เมื่อราคา breakout ขึ้นไปได้ แล้วก็ retest ลงมามีแท่งเทียนกลับตัว เราจะเข้าซื้ออีกจุดนี้จุดหนึ่งนะครับ ก็เป็นลักษณะของกรอบขาขึ้นก็คือทำ low ที่ยกตัวขึ้นทำ high ที่ยกตัวขึ้นนั่นเองนะครับ พอ pattern ที่ 3 ตรงนี้เป็นการ breakout หลอกนะครับ breakout หลอกคือที่สำคัญเลยก็คือย่อตัวลงมาราคาไม่หลุด low เดิมก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นไปได้ว่าราคามีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้อยู่นะครับพอกลับตัวขึ้นไปนะครับ ถ้าปิดเหนือแนวต้านเดิมก่อนหน้านี้ได้ก็จะปรับตัวขึ้นนะครับ แต่ก็ลงมาทดสอบอีกรอบนึงนะครับ ปรับตัวลงมาแล้วก็นั่นแล้วก็สุดท้ายก็คือราคาพยายามปรับตัวขึ้น breakout โซนนี้ในที่สุดนะครับ แล้วก็รอย่อตัวพักตัวบริเวณโซนนี้แล้วก็เข้าซื้อนะครับ นี่คือเป็น pattern อีก pattern หนึ่งนะครับ คราวนี้นะครับ จุดที่น่าสังเกตก็คือว่าในช่วงที่อยู่ปลายเทรนนะครับ เป้าหมายของเราแน่นอนว่าเราจะต้องเริ่มที่จะระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังพอราคาปรับตัวลงมาในรอบนี้เนี่ยโซนนี้นะครับซึ่งเป็นแนวต้านเดิม ก็กลายเป็นแนวรับนะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะกลายเป็นแนวรับ 2 โซนเลยนะครับ ที่มีนัยสำคัญนะครับ โอเค ตอนนี้พอหลุดแนวรับตรงนี้ลงมาได้นะครับ เราก็จะรอ retest นะครับ โซนแรกตรงนี้ แล้วก็โซนที่ 2 ตรงนี้นะครับ เวลาที่เราจะเข้า sell เนาะจุดที่เราก็จะเข้า โอเคนะครับ พอราคา breakout โซนแนวรับโซนดังกล่าวนะครับ คือโซนแรกเนี่ยไม่มีการ retest เราก็ไม่เข้า sell นะครับ เราก็จะรอพอหลุดนะครับ หลุด breakout ด้านล่างตรงนี้เป็นแนวรับโซนที่ 2 เราก็จะรอ retest นะครับ พอ retest มารอบนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็รอดูสัญญาณนะครับ ปรากฏว่าปรับตัวลงมาเป็นแท่งเทียนกลับตัวนะครับ แล้วก็ลงต่อเลยนะครับ นั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องคิดเร็วทำเร็วนะครับ ในช่วงที่มีการพักตัวบริเวณมีการ retest ขึ้นมาบริเวณโซนนี้ แน่นอนว่ามันมีเวลาที่ให้เราวางแผนอยู่นะครับ ถ้าเราจะวางแผนในการเข้า sell เนี่ย เราก็จะเข้าไปตอนที่ราคาขึ้นมาทดสอบ แล้วก็มีแท่งคู่นะครับ แท่งคู่เป็นสัญญาณกลับตัวแบบนี้ แล้วก็เข้าบริเวณโซนนี้ได้เลยนะครับ ส่วนเป้าหมายของเราก็คือ 2 เท่านะครับ Payout ratio ของเรา2ต่อ 1 ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นการสังเกตการเทรดด้วย BreakOut Retest นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ เป็นมือใหม่นะครับ คนที่กำลังมองหากลยุทธ์เทคนิคในการเข้าเทรดด้วย BreakOut Retest นะครับ ก็เป็นการแบ่งปันความรู้ให้ฟรีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ในคลิป YouTube นี้นะครับ แล้วก็วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ